ตัวเหมือนกันเพราะผมก็เมาค้างๆอยู่ครับ
แล้วไม่กลัวติดคุกกับลุงพอให้การอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็กลัวเลยครับ
แล้วมีใครเคยมาเตรียมให้ที่ให้การแบบนี้ไหมมีตำรวจคนไหนมาเตรียมไหม
ไม่มีเลยครับ
มีรู้จักตำรวจคนไหนไหมนี่ถามจริงรู้จักตำรวจคนไหนไหม
ผมไม่รู้เลยครับ
ผมสงสัยเหมือนกันว่าที่ทำไมไปให้การว่าใช้เก้าอี้ตี
เพราะ เจ้าหน้าที่เขาเอาโต๊ะมาให้ผม ผมเลยนึกว่าเอามาจากไหนผมว่าเอามาจากต้นไม้ ต้นไม้ตรงไหนก็ต้นไม้นี่แหละครับ
ใช่ไหมว่าไม้ไอ้เก้าอี้นี่เจ้าที่ตำรวจเอามาให้ดูเองนะครับ
ก็โต๊ะ
อ๋อคือหมายว่าตำรวจเอาเก้าอี้มาให้ดู
คือพี่ครับ
ครับ
ถามว่าใช้ตีไหม
ไม่ใช่ครับคือจุดนั้นอ่ะมันใกล้กับหอประชุมแล้วมันจะมีเต็นท์อยู่แล้วมันจะมีเก้าอี้อ่ะวางอยู่ตรงนั้นอ่ะ เต็มเลยเหมือนว่าเขาทำกิจกรรมอะไร
เป็นกิจกรรมวันเด็กอะครับ นั่นนะครับซึ่งเป็นเก้าอี้ที่อยู่ในโรงเรียนนั้นอยู่แล้วครับ
แล้วลุงก็แล้วลุงทำไมนึกว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะ
ก็ผม นึกขึ้นมา ผมก็เลย ตอนนั้นทะเลาะกันผมตั้งเรื่องขึ้นมาเอง
ไม่เดี๋ยวดิแล้วทำไมถึงตั้งเรื่องว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะทำไมไม่ตั้งเรื่องอย่างอื่นว่าบีบคอรัดคอประเด็นแค่นี้เอง ทำไมถึงตั้งเรื่องว่าใช้เก้าอี้ตีทำไมถึงไม่ตั้งเรื่องว่าบีบคอหรือรัดคอ
ผมก็เอาเก้าอี้แหละครับตีเขา